วันนี้หยกจะพามาเช็คค่ะ มือถือที่ความจำเครื่องเต็มนะคะ เต็มจากอะไรนะคะ ยังไม่ได้โหลดอะไรเลยก็เต็มนะคะ ปกติเราจะสังเกตเห็นค่ะ เวลาที่เราซื้อโทรศัพท์มือถือมาใหม่ จะมีแอปของระบบปฏิบัติการมาในตัวเครื่องอยู่แล้วนะคะ ซึ่งแอปเหล่านี้จะไม่สามารถถอนได้ ยิ่งเครื่องใหญ่ข้อมูลแอปมาในตัวเครื่องเยอะ พื้นที่ว่างก็จะเหลือน้อยลงนะคะ ตัวเครื่องที่ซื้อมา สามสิบสอง กิก ระบบปฏิบัติการมากับตัวเครื่องที่ถอนไม่ได้กินพื้นที่ไปแล้ว สิบ กว่ากิกค่ะ ซึ่งเราใช้งานนะคะ ไม่กี่แอปก็เต็มแล้ว ตอนที่โหลดมาครั้งแรกแอปไฟล์มันก็จะเล็กนะคะ พอเราใช้ไปเรื่อยๆ ไฟล์มันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ทั้งมี cache พวกไฟล์ข้อมูลไฟล์ขยะต่างๆนะคะ จะทำให้ความจำเครื่องเราเต็มไวนะคะ เครื่องที่หยกล้างเครื่องมาเป็นเครื่องเปล่า ยังไม่ได้ใส่เมล ยังไม่ได้โหลดอะไรเลย พื้นที่กินไปแล้วค่ะ สิบ กว่ากิก ของใครที่เต็มอยู่นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนเครื่องใหม่ ถ้าเป็นรุ่นที่ความจำน้อยๆ เราจะไม่สามารถถอนอะไรได้นะคะ เพราะว่าตัวเครื่องมันก็เต็มอยู่แล้วนะคะ วิธีตรวจเช็คว่าทำไมโทรศัพท์มือถือความจำถึงได้เต็มไวนะคะ ตัวเครื่องรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่อง vivo นะคะ หยกยังไม่ได้โหลดแอปอะไรเข้าไปนะคะ เป็นเครื่องเปล่า เราล้างเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเครื่องเปล่ายังไม่ได้ติดตั้งแอปนะคะ ให้เข้าไปเช็คที่ตั้งค่าก่อนค่ะ ว่าความจำเครื่องเหลือเท่าไหร่นะคะ ไปที่ตั้งค่าค่ะ แล้วให้เราเลื่อนไปที่เมนู การจัดการระบบค่ะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ ไปที่แรมและพื้นที่เก็บข้อมูลนะคะ แตะเข้าไปเช็คดูได้เลยค่ะ ตัวเครื่องนะคะ สามสิบสอง กิกค่ะ พื้นที่ว่างเหลือแค่ สิบแปด กิก เนื่องจากว่าตัวเครื่องจะมีระบบปฏิบัติการมาแอปต่างๆที่ควบคุมระบบนะคะ กินพื้นที่ไปแล้ว สิบสี่ กิกนะคะ ใครที่ความจำเครื่องน้อยนะคะ จะไม่สามารถลบอะไรได้ค่ะ เนื่องจากว่าตัวเครื่องเป็นความจำน้อยอยู่แล้ว เราโหลดแอปอะไรเข้าไปนิดหน่อยมันก็จะเต็มง่ายค่ะ วิธีนี้จะแก้ไขไม่ได้ เนื่องจากว่าแอปที่เราโหลดมานะคะ จะเป็นไฟล์ใหญ่ขึ้นตลอดเวลานะคะ ใครที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือให้แนะนำเอารุ่นที่ความจำเครื่องเยอะๆค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาเวลาเข้าใช้งานค่ะ